โอ้ยอร่อยมากมากเลยอะไปซื้ออีกได้ไหมเนี่ย แหมอย่าอย่าอย่าเลย เธอน่ะกินให้เสร็จก่อนแม่ลูกอ๋อแม่ อยากสั่งเอากลับบ้านไปอะ แม่คะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเนี่ยไปช้อปปิ้งได้ไหมคะช้อปปิ้งเสื้อผ้าเหรอลูก เปล่าค่ะแม่ช้อปปิ้งของเล่น อุ๊ยพี่อยากช้อปปิ้งไปซื้อร้านเครื่องเขียนน่ะ เอิมไว้วันหลังได้ไหมลูก เดี๋ยวร้านของเล่นไปที่มอร้านเครื่องเขียนน่าจะไม่มีที่มอนะลูก อ๋อไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวไปวันหลัง หนูก็มีเครื่องเขียนหมดแล้วแหละแต่ว่าหนูแค่ชอบไปอ่ะมันสนุกดี ทิก้าอยากไปซื้อของเล่นของเล่นคือสิ่งสำคัญที่สุดของทิก้า แม่ก็เวอร์แล้วลูกเดี๋ยวเล่นสักพักแล้วก็เบื่อแล้วหนูก็ไม่เล่นแต่ถ้าหนูอยากได้จริงๆนะแม่ก็ได้นะ เย้ แต่ก่อนอื่นลูกต้องกินให้หมดก่อนนะจ๊ะ ค่ะ รีบกินจะได้รีบไปไหนไปเที่ยวกลับบ้านมานอนกลิ้งกลิ้ง ใช่กลับบ้านมานอนเล่นพับจี โอ้พ่ออยากเล่นพอดีเลยตอนเข้าห้องน้ำพ่อชอบเล่นพับจีปัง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  โหพ่อจะอินเวอร์เลยไปขนาดนั้นสนใจเรื่องนี้ก่อน ตัวพ่ออย่าเพิ่งเข้าไปในเกมเข้าใจไหมโอเคได้เลยปังปังปัง เฮ้ นี่ นิชาอยากกินคัพเค้กไหมลูก อุ้ยอยากสิแม่อ่ะ แม่แบ่งให้ลูกมันอร่อยดี อ้ำ พ่อกินมะพร้าวอร่อยมากเลย อุ้ย มันตกพื้นอีกแล้ว โหพ่อเสียของหมดมันตกพื้นพ่อก็ต้องเอาไปทิ้งเลยนะ โอเค ว้ายทุกคนดูพ่อสิถังขยะมาอยู่ทับพ่อ ตายแล้วช่วยด้วย ลาลาลา อาเจ้ยพ่อพ่อเป็นไรหรือเปล่า เป็นสิเห็นไหมพ่อเป็น เออทำยังไงดีทำยังไงดี ปังปังปังผ่า เสร็จแล้ว คุณออกจากนั้นได้แล้วมันเป็นกับดักเฉยๆผมมาไว้ แบบผมผมเออเออมนุษย์คือคือคือผมนะผมผมกลัว มีคน มาจับผมผมก็เลยใช้กับดักไว้อย่างฮะ แล้วแล้วแล้วเธอเป็นใครเนี่ย ผมไปเป็นสัตว์ประหลาดนะฮะ ว้ายตายแล้วสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดเอ้ยทุกคนหนี จิกก็ยังกินไม่เสร็จเลยไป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 มอเหอะไปห้างมอเร็วเร็ว อะไรอ่ะทุกคนกลัวอะไรฉันฉันโดดลงน้ำได้ไหม ปีนขึ้น มาห้างมอกันเถอะฮายา เฮ้ยเดี๋ยววางร้านก่อน ฮึด เดี๋ยวบอกป้ายก่อน เฮ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆวางก่อนนะ เฮ้ยยะ โอเคเราจะปิดร้านชั่วคราวนะขี้เกียจขายเนี่ยขายไปก็ไม่มีลูกค้าเลย ปิดก็ปิดไปเหอะ โอ้ย เดี๋ยวฉัน จะไปทำอย่างอื่นแล้วกลับบ้านไปเลี้ยงลูกดีกว่า เฮ้ยลูกโตแล้วเนี่ย เย้ทีก้าอยากได้ของเล่น เอ๊ะลูกมีไอติมมาเอาไหมเอาไหม อืม ไม่เอาอ่ะพี่อยากเอานั้นถ้าพี่อยากได้หนูก็จะเอาด้วย นี่คือก๊อต โอเค เอาเลยจ๊ะ ทีก้าเหมือนเดิมเอ้ยอย่า อุ้ย แม่กินแล้วกัน <laughs> ใส่ท็อปปิ้งอะไรอีก ท็อปปิ้งนี้ค่ะ อ่ะนี่ของทีก้า ของหนูละแม่ แป๊บหนึ่งสิลูกจะใจร้อน อ้าว ฮึด โอ้น่ากินมากเลยแม่ แม่เอาด้วยฮึด เอาสตรอเบอรี่ละกันสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ อุ้ย ฮึด เอา ชุดกิก้าทำไมตีหมกพื้นอ่ะ ช่างเหอะ อ้ำ เดี๋ยวในของทิก้า โอเคมาวุ่นวายกับการหยิบไอติม ไปลูกๆมานั่งกินกันแป๊บหนึ่ง อ้ำอ้ำ อ้ำพ่อไม่ยอม ไปไปซื้อของเล่นกัน พ่ออุ้มพ่ออุ้มทิก้าเอง เฮ้ยไปไปไปลูกไป เย้ ของเล่นของทิก้าทิก้าจะมีความสุขมากเลย ไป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  ไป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  สวัสดีค่ะทิก้าขอซื้อ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก เดี๋ยวนะลูกนี่แม่เดี๋ยวพ่อไปนั่งรอตรงนู้นนะ แล้วรีบๆซื้อน่ะเดี๋ยวพ่อจะกลับไปเล่นพับจี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ เออเออ เออ เออสวัสดีค่ะ คุณพ่อค้า โอ้ จะมาซื้อเหรอครับ อ๋อ ผมปิดร้านนะครับปิดร้านชั่วคราว เออเดี๋ยวจะเปิดอีกทีวันไหนไม่รู้ถ้าผมว่างหน่อยนะผมจะกลับไปเลี้ยงลูกครับขออภัยจริงๆ แต่แต่ที่นี่มันเป็นร้านโปรดทีก้าเลยนะ ทีก้าชอบมาซื้อของเล่นร้านนี้มากที่สุดเลย มันมีของอย่างอื่นด้วยนะ มีชุดสำหรับเด็ก ทีก้ารักร้านนี้ จะปิดวันไหน จะเปิดวันไหนไม่รู้เลย ทีก้าไม่อยากให้ร้านปิด โถเอ้ยลูก เอออายคนอื่นเขาจัง เอ๊ะ ไอเด็กคนนั้นมันร้องไห้ทำไมนี่น่ารำคาญจริงๆ เฮ้ ทีก้าอยากให้ร้านเปิดนะ ร้องไห้นี่น่าเกลียดมากเลย เอ๊ะ ทีก้าร้องไห้ด้วยเป็นด้วยเหรอ เห็นแต่ซ่าอย่างเดียว ทีนี้มันร้องไห้ซะแล้วสิ <laughs> โอ๊ยไปดีกว่า ไปเอามือถือมาถ่ายดีกว่า <laughs> ทีก้าอย่าไปร้องไห้สิหยุดหยุดแต่ทีก้าอยากร้องไห้เพราะร้านปิด <laughs> โอ้โอ้โอ้ตายแล้วโอ้ย เราไม่อยากเห็นเด็กร้องไห้เลยลูกเรายังไม่ร้องไห้ขนาดนี้เลย <laughs> โอ้ยลูกเนี่ย ทำไมน้องร้องไห้แปลกๆ เออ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 เดี๋ยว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 ผมไปเก็บป้ายร้านก่อนป้ายปิดร้านเออเออ เออเออเออเดี๋ยวผมไปเก็บก่อนนะ เออเออเออคือหนูครับหนูหยุดร้องไห้เถอะนะคุณลุงคุณลุงเปิดร้านแล้วเปิดร้านใหม่แล้ว อุ้ยพ่อคุณพ่อคะคะไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้าถ้าถ้าคุณ ไม่ว่างต้องไปเลี้ยงลูกสาวของคุณจริงๆเนี่ยคุณก็ไปเลี้ยงได้นะคะดิฉันไม่ได้บังคับเลยหรอกค่ะลูกฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสั่งสอนลูกฉันเองนะคะคุณทำร้านตามสบายได้เลยค่ะไม่ต้อง เออ มา ทนเปิดร้านก็ได้นะคะถ้าคุณต้องไปมีเรื่องอะไรจำเป็นจริงๆฉันขออภัยกับลูกฉันมากเลยนะคะ <laughs> เออดิชาเออเออลูกลูกลูกไปไปไป ไป เออ เอาเออ โอ้ยเด็กคนนั้นมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ย อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ไปซื้อมาเหรอโถเอ้ยพ่อสารร้อนตั้งนานไม่ได้เอาอะไรมาเลยไม่ได้มีของติดตัวมาเลยเหรอ โหโถเอ้ยเวลาเนี้ยพ่อเล่นพับจีเสร็จไปตาหนึ่งสองตาสามตาแล้วเนี่ย โอ้ยพ่อน่าจะอยู่บ้านนะไม่ได้มามอแน่เลยงั้นพ่อไปกลับบ้านก่อนนะ เฮ้ย โอ้ยแล้วอีกทีก้า ร้านมันปิดอะ โอ้ย ทีก้าเอ้ย ลูกฉันเนี่ยปวดหัวเนี่ย เฮ้ยใช่แล้ว ลูกไปทำอะไรอีก ก็ลูกงอแงเพราะร้านเขาบอกว่าไปปิดชั่วคราวแล้วพ่อค้าเขาก็เลยไม่อยากเห็นเด็กร้องไห้เขาก็เลยเปิดร้านเลย เอ๊ะอย่างนี้ก็ดีสิร้านเปิดแล้วลูกจะได้ไปซื้อของได้แถมเขาซื้ออย่างของมันได้เงินอีก แต่เขามีเรื่องสำคัญไงเขาต้องไปเลี้ยงลูกเขาต้องกลับไปเลี้ยงลูกเข้าใจไหมพ่อ โอ้แต่เขาเปิดให้ลูกซื้อก็ให้ลูกเขาซื้อไปสิ โอ้ยเรื่องเป็นน่าเกรงใจเขาจะตายไปพ่อ โอ้ย โอ้พ่อพ่อฉลาดเหมือนทีก้าเลยอะเออเออ พ่อคิดเหมือนทีก้าเลยเขาไม่ควรปิด เอะเอะทีก้าทีก้าก็ต้องเข้าใจนะเขามีเรื่องสำคัญไม่สำคงสำคัญอะไรไม่ต้องเขาต้องมาเปิดร้านให้ทีก้าซื้อ นั่นนะสิ เออเออนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเออบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เฮ้ยปวดหัวกับพ่อกับทีก้าจริงๆ เฮ้ยกลับบ้านดีกว่าแม่ ทิ้งให้พ่อกับทีก้าที่นี่เถอะ โอเคแม่ อะไรของเด็กคนนั้นอีกแล้วเนี่ยร้องไห้โวยวายนั่นแหละ